THE BANGKOKBOY SERIES ณ SCBX Nextech สยามพารากอนเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2568 บริษัท munworkmediafilm ภายใต้การนำของคุณธวัชชัยเพ็ญภักดี และคุณจอยนุชพัฒน์ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์วายสายแอคชั่นเรื่องใหม่ THE BANGKOKBOY SERIES ที่ SCBX Nextech ชั้น 4 สยามพารากอนซึ่งเป็นงานที่เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนและแฟนๆ ได้พบกับทีมงานและนักแสดงหลักของซีรีส์ก่อนที่จะได้ชมกันในวันที่ 26 เมษายนนี้ THE BANGKOKBOY SERIES เป็นซีรีส์ที่กำกับโดยชาญคชาประทวน และมีนักแสดงนำเป็นพระเอกหนุ่มเทพวรชัย ที่รับบทเป็นซัน และนักแสดงเกาหลีหนุ่มหล่อโจชียอน รับบทเป็นพีทซึ่งทั้งสองร่วมแสดงในเรื่องราวแอคชั่นที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรัก และการต่อสู้ที่ตึงเครียด พร้อมด้วยนักแสดงจากไทยและเกาหลีอีกมากมาย อาทิจ้าจ๋าจินจุธาทรูลี่ไอริน ของขวัญวรพัฒน์เพทายพลอยมีค่า เอพศินท็อปปิยวัฒน์โดมเพชรธำรงชัย เอตันธนกร โอนอัครเดช ห้างพิสิทธิ์พันธ์ใหม่บดินทร์พัฒน์และนักแสดงเกาหลีอีกหลายท่าน ได้แก่ชเวซึงโฮ วอนอึนจอง และลูน่าค่ะ
เขาก็ต้องขอบคุณค่ะทั้งพี่ๆสื่อมวลชนเองนะคะแล้วก็น้องๆนักแสดงทีมงานค่ะแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกคนนะคะจริงๆการเปิดตัวในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะบอกว่า มีซีรีส์ The Bangkok Boy นะคะเพื่อที่จะให้แบบว่าทุกคนได้แบบดูและรับชมกันค่ะ
เห็นว่าวันนี้มีบางคนบินกันมาจากเกาหลีเลยทราบว่าคนไหนคะเป็นคนบินมาบินตรงจากเกาหลี
ใครบินมาจากเกาหลีนะ
ใครกลับมาจากเกาหลี
มีใครที่บินมาจากเกาหลีปะ
บินมาจาก
อ๋อซินโฮเขากลับมา
โฮกับ พี่เฉียง
ค่ะเขาก็บินกลับมาเพราะว่าเขาก็ ด้วยการทำงานค่ะเขาก็จะมีการทั้งบินไปที่เกาหลีด้วยเพราะเขาก็มีการรับการ แสดงที่นั่นนะคะแล้วก็มารับการแสดงที่นี่ด้วยค่ะค่ะ
วันนี้ก็คือแฟนคลับมารอให้กำลังใจกันเต็มเลยอยากขอบคุณอะไรบ้างคะสำหรับเสียงตอบรับที่เขาสนใจอะค่ะ
วันนี้ก็อย่างที่เรียนค่ะก็คือต้องขอบคุณ ทุกคนเลยนะคะทั้งสื่อมวลชนเองนะคะทั้งแฟนคลับนะคะแล้วก็ตัวนักแสดงทีมงานค่ะรวมทั้งผู้สนับสนุนต่างๆด้วยนะคะรวมทั้งผู้ชมด้วยค่ะที่เวลาเราปล่อย teaser ไปเนี่ยก็มีคนที่แบบเข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็เหมือนทุกคนก็รอการติดตามเช่นเดียวกันต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอถามค่ะด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ออกแบบ boy love อะค่ะมันค่อนข้างที่จะแบบบู๊ด้วยจะมีการเอา love scene ไปแท ตรงไหนบ้างอะคะคือหลายคนสงสัยมากเพราะว่าดูแบบเปิดตัวมาดูบู๊เนาะ
แอคชั่นบูใช่ไหมครับ
แอคชั่นเลย
เดี๋ยวให้น้องเทปบอกเพราะว่าน้องเทปอยู่ในทุก moment
ก็จริงๆแล้วมันจะมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเสมอครับในทุกๆแอคชั่นเนี่ยครับแล้วก็มันจะมีความด้วยความที่มันเป็นหนังชื่อมันจะบอกว่าบางกอกบอยใช่ไหมครับแต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ความว่ากรุงเทพอย่างเดียวมันคือจะมีฝั่งเกาหลีเป็นแก๊งสเตอร์ด้วยแล้วมันก็จะมีการเชือดเฉือนกันมันจะมีการต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้เกิดอะไรบางอย่างตลอดเวลาใช่ครับแล้วอย่างซีนที่แบบมีแบบเลิฟซีนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี
และคนที่ตัด
เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นอีกก่อนจะมาเลิฟซีนได้มันไม่ใช่อยู่ดีต้องตั้งใจมาเลิฟซีนเลยอะไรเงี้ยครับใช่ใช่จะเป็น feel ประมาณนั้น
แสดงว่าเรื่องนี้คือต้องตั้งใจคือห้ามพลาดเลยถูกไหมคะ
คือเพราะว่าด้วยนักแสดงเยอะขนาดนี้คือพลาดไม่ได้เลย เพราะว่าเนื่องจากว่าทุกคนมีบทบาทที่แตกต่างกันหมดเลย
ครับ
แล้วก็
เยอะ
เป็นตัวดำเนินเรื่องของตัวเองที่มันเชื่อเฉือนกันหมดเลย
ใช่
มีอุปสรรคในเรื่องของด้านภาษาการเพราะด้วยความที่มีเกาหลีเข้ามาด้วยค่อนข้างที่จะเป็นซีรีส์แรกของไทยเลยที่มีนักแสดงเกาหลีเล่น กับคนไทยด้วยกัน
ค่ะ อันนี้ต้องถามนักแสดงด้วยค่ะ
ให้ผมตอบกันไหม
ค่ะ
ความยากง่ายในการภาษาใช่ไหม เรื่องของภาษาชัดเจนมากเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือชียอนคู่ผมเนี่ยเขาพูดไทยแทบจะไม่ได้เลยส่วนมากก็ต้องสื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษเงี้ยแต่พอมันเป็นภาษาอังกฤษมันก็อาจจะแบบผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากมันก็ต้องแบบอย่างที่บอกว่ามันต้องทำภาษาไทยแปล translate ให้เป็นภาษาเกาหลีก่อนให้เขาไปกลับไปอ่านบทเสร็จปุ๊บก็ต้องกลับมาให้เขาทำเป็นภาษาคาราโอเกะอีก ซึ่งมันยากมากๆแต่เวลาเราเข้าซีนกันอย่างเงี้ยถ้าเป็นซีนที่แบบ เป็นแบบซีนเลิฟซีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะโรแมนติกอะไรเงี้ยมันก็จะใช้
ไม่ต้องใช้ภาษาเนาะ
มันอาจจะไม่ได้ใช้ภาษาพูดเยอะมากอะไรมันก็เป็นการแค่มองตากันหรือว่าอะไรกันแบบนี้ซะมากกว่าใช่ครับลองถามเขาไหม
ดูเหมือนเขาอยากจะรู้นะคะลองให้เพื่อนช่วยถาม
ให้อื่นจอง
ครับผม
ครับ
ให้ช่วยแปลหน่อยว่า
ยากไหม
ยากไหมกับ
ยากไหมในการที่จะแบบเล่นเลิฟซีนเพราะว่าด้วยภาษา
형 어려웠 던가요? 이 러브씬 할 때, 테프 형 할 때 같이 했을 때 이제 어려움이 있었나요? 아니면 쉬웠어요?
아까도 저 무대에서 얘기했다시피 쉬웠어.
네.
이게 언어적으로 어쨌든 대화가 안 돼 버리니까 이게 워크숍 하면서 어떻게 연기를 이렇게 하면서
อืม
서로 이게 눈만 봐도 그러니까 엄청 빨리 친해졌다는 생각이 드는 거예요. 그 러면
พี่เขาบอกว่า มันเป็นเรื่องที่ยากที่จะแบบว่าใช้เรื่องภาษาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพี่เขาก็ซ้อมมาจากเวิร์กช็อปซ้อมด้วยการดูสายตา eye contact ดูว่าแบบเขาต้องการอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
พี่เขาเลยรู้สึกว่ามันค่อนข้าง สะดวกกว่าแสดงปกติครับ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ มีอะไรอยากฝากไหมคะฝากเลย
ให้พี่ลูกหมี
ให้พี่ลูกหมีฝากซีรีส์ก่อนได้ไหมครับ
อ๋อ
ได้ค่ะ ก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ คอยฝากประชาสัมพันธ์กับซีรีส์ Bangkok Boy นะคะ ลูกหมีรับบทเป็นมาดามเหยาค่ะ ก็เป็นมาเฟีย บทค่อนข้างแบบว่าน่าจะสนุกค่ะค่ะพี่เอเชิญค่ะ
เรื่องนี้เป็นหนังเป็นซีรีส์ที่เป็น movie นะครับ
ครับ
cinematic แล้วก็ เป็นหนังรักเป็นเรื่องความรักของโลกเนี้ยเพราะว่าตอนนี้โลกมันรวมกันแล้วอ่ะ มันไม่มีแล้ว LGBTQ หรืออะไรเนี่ยมันคือความรักของมนุษย์ มันคือเรื่องของหัวใจนะครับไม่ใช่เรื่องมารยาทนะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นเรื่องของหัวใจ
<laughs> ค่ะ
มันเป็นเรื่องของหัวใจเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มีหัวใจดูเรื่องนี้จะรู้ว่าความรักคืออะไรนะฮะแล้วมันสำคัญแค่ไหนทำไมความรักมันเท่ขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับใช่
ใช่มันเป็นซีรีส์ที่เท่มากเป็นเรื่องความรักที่ดูเดือดมาก
สนุกมากๆค่ะ เป็นซีรีส์ที่ครบทุกรสนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
เขากล้าทำ เราต้องกล้าดูนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมครับ
ขอบคุณค่ะ
สามารถรับชมได้ผ่านช่องทางไหนเอ่ย
อ่า
ช่องอมรินทร์
อ่ะ เทปสิ
อมรินทร์ทีวี
อมรินทร์ช่องอมรินทร์ทีวีครับผมวันที่
เริ่ม 26
26 เมษายนนี้ครับก็รับชมได้เลยครับ
ค่ะ
20:35เอ้ย 4 ทุ่ม
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
4 ทุ่ม 35 นาที
4:35
สี่ทุ่มค่ะ
ใช่ครับ
ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ